อ่ะพร้อมนะเราจะไปกันแล้วนะ อ่ะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องพลังงานความร้อนในชีวิตประจำวันไปแล้วใช่ไหมอ่ะอย่างเช่น <coughs> ถ้าสมมติว่าเด็กๆรีดผ้าใช่ไหมพลังงานไฟฟ้าก็จะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของพลังงานความร้อนหรือตอนที่เราหุงข้าวเวลาเราเสียบปลั๊กไปเนี่ยพลังงานไฟฟ้าก็จะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของพลังงานความร้อนถูกต้องไหม ถูกต้องไหมถูกต้องไหม
ค่ะ
อันนี้คือคาบที่แล้วที่เราเรียนไปก็คือเป็นพลังงานความร้อนกับชีวิตประจำวันอ่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของ ตัวที่ใช้วัดระดับพลังงานความร้อนแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันครูขอทบทวนก่อนจำได้เปล่าว่าสถานะของสสารหรือสารเนี่ยมันมีกี่สถานะ จำได้ไหม ใครจำได้บวกคะแนนจำได้เปล่า สถานะของสารแบ่งมีกี่สถานะ
สองเหรอคะ
เฮ้ยเกือบถูกแล้ว สามสถานะ โอเค สถานะของสารใช่ไหมมีสามสถานะคือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สอ่ะถ้าเป็นของแข็งก็อย่างเช่นก้อนหินของเหลวก็อย่างเช่นน้ำอะไรอย่างนี้ส่วนแก๊สก็อย่างเช่นอากาศ แต่ทีนี้ถ้าเด็กๆสังเกตใช่ไหมถ้าเป็นของแข็งเนี่ย อนุภาคของของแข็งเนี่ยมันจะเรียงชิดติดกันชิดติดกันยังไงอ่ะอันนี้เป็น อ่ะ รูปของ ลักษณะ ของสสารถ้าเป็นของแข็งอันนี้คือของแข็ง รูปกลางคือของเหลว แล้วก็แก๊ส ถ้าเป็นของแข็งเห็นไหมว่าการจัดเรียงอนุภาคของสารเป็นยังไงเรียงชิดติดกันใช่ไหม นี่ เห็นเปล่าเห็นรูปไหม
เห็นค่ะ
อันนี้การจัดเรียง อนุภาคของสสารก็จะเรียงชิดติดกัน แต่ถ้าเป็นของเหลวเป็นยังไงเหมือนของแข็งเปล่าของเหลว ใครตอบได้บ้างของเหลวเป็นยังไง ของเหลวเนี่ยมันจะหลวมๆใช่ไหม การจัดเรียงอนุภาคเนี่ยจะอยู่แบบหลวมๆน้อยกว่าของแข็งแต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยการจัดเรียงอนุภาคของแก๊สเนี่ยมันจะกระจัดกระจาย อันนี้เป็นลักษณะการจัดเรียงอนุภาคของสาร ทีนี้ถ้าเป็นของแข็งเนี่ยพอมันเรียงชิดติดกันใช่ไหมมันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่มันจะสั่น แต่ถ้าเป็นของเหลวหรือแก๊สเนี่ย มันจัดเรียงอนุภาคหลวมๆใช่ไหมเราเทน้ำจากแก้วลงไปในแก้วอีกใบหนึ่งอย่างเงี้ยน้ำมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้หรืออากาศ ที่การจัดเรียงอนุภาคเนี่ยมันอยู่แบบกระจัดกระจายมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นของเหลวกับแก๊สเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้แต่ของแข็งมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้มันก็จะสั่นทีนี้มีคำถามอีกแล้วครูมีคำถามอีกแล้ว ถ้าอนุภาคของแข็งเนี่ยสั่นอยู่กับที่ใช่ไหม แล้วอนุภาคของเหลวกับแก๊สเคลื่อนที่ได้นักเรียนคิดว่าการสั่นหรือการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไร คิดออกไหม คิดออกไหมให้ทายคิดออกไหม ถ้าไม่ออกใช่ไหมถ้าไม่ออกเอามือสองมือขึ้นมา ทุกคนเอามือสองมือขึ้นมานะที่อยู่ที่บ้านเอาขึ้นมาด้วยถูกัน ถู ถูรู้สึกยังไง
ร้อนค่ะ
ร้อน ใช่ให้นึกว่ามือเราอ่ะเป็นอนุภาคพอเอามาถูกันเป็นยังไงร้อนใช่ไหม แสดงว่า ถ้าอนุภาคของสารเนี่ยมันสัมผัสกันมันเคลื่อนที่มันก็จะทำให้เกิดพลังงานความร้อน หรือ thermal energy นั่นเอง ขอเขียนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงthermal energy เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในข้อสอบถามว่าพลังงานความร้อนเกิดจากอะไรตอบได้ไหม ตอบได้เปล่า ตีตอบได้ไหม ตอบได้เปล่า พลังงานความร้อน ดนัยตอบได้ไหม ทุกคนยังได้ยินครูอยู่ใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ทีนี้ ถ้าเกิดข้อสอบเขาถามว่าพลังงานความร้อนเกิดจากอะไรจะตอบได้ไหม ตอบได้ไหมตอบได้ไหม ต้องตอบได้นะ พลังงานความร้อนก็คือเกิดจากการที่อนุภาคเนี่ยมันสั่นหรือว่าเคลื่อนที่นั่นเอง อ่ะ ให้นึกว่ามือเราเป็นอนุภาค เวลาเราเอามือมาถูกันเนี่ยมันร้อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดเป็นพลังงานความร้อนนั่นเอง แป๊บนึงนะเด็กๆ เน็ตมันหลุดนะ <coughs> เน็ตมันหลุดอะ อ่ะโอเค กลับมาแล้ว อ่ะทีนี้ครูไปต่อแล้วนะ ไปต่อได้ยัง ไปต่อแล้วนะ ได้ยินครูอยู่ไหม ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค ครูไปต่อแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เป็นคำถามว่า ถ้าเราอยากทราบว่าระดับพลังงานความร้อนเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่เนี่ย นักเรียนคิดว่าเราจะใช้อะไรวัด ใช้อะไรวัด เธออะไร เธออะไร เธอ
เทอร์โมมิเตอร์
เอ้ย
เทอร์โมมิเตอร์
เก่งมาก ทีนี้เราอะสามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดระดับพลังงานความร้อนได้ แต่เด็กๆลองนึกถึงถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย เราไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหม แม่เราเป็นไง เอามือมาอังหน้าผากถูกต้องไหม เคยป่ะ เคยไหม
นะครับ
เคยใช่ไหม เออ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราใช้มืออังหน้าผากเนี่ย เราไม่สามารถบอกได้ มันไม่ได้เป็นตัวเลขออกมาใช่ไหม อย่างเช่น ถ้าสมมติเพื่อนป่วยอย่างเงี้ย ตีเอามือไปจับบอกว่า อุ้ยตัวร้อน แต่ว่าดนัยเอาไปจับบอกว่าไม่เห็นร้อนเลย เพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอน เราก็เลยต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดระดับพลังงานความร้อน ก็คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเอง เก่งมากที่ตอบได้ ทีนี้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันก็มีหลายแบบ แต่หลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสอง แต่แบบแรกเนี่ยก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้ว อันนี้เคยเห็นปะ เคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยเห็นที่ไหน เคยเห็นที่ไหน
โรงพยาบาลครับ
อันนี้เป็นแบบทั่วไปใช่ไหมที่เวลาเราป่วยเนี่ย หมอจะเอามาวัดอันนี้คือเราเห็นทั่วไปแต่แบบนี้เคยเห็นเปล่าแบบนี้แบบที่สอง
ไม่เคยเห็นค่ะ
อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในห้องปฏิบัติการ หรือว่าห้องทดลองของเรานั่นแหละ แต่อันนี้คือเมื่อก่อนเห็นไหมเราจะใช้แบบนี้แต่ว่าอันนี้คือแบบแท่งแก้วนะแบบที่สองคือแบบอินฟราเรดอันนี้ก็เคยเห็นใช่ไหม อันนี้เขากำลังฮิตกันเลยใช่ป่ะเนี่ย ถ้าเป็นแบบเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดเนี่ยมันจะใช้การแผ่รังสี อินฟราเรด มันเลยทำให้เวลาเราเอาไปจ่อใช่ไหมที่หัวเวลาที่แบบเราจะวัดเนี้ย มันก็จะแผ่รังสีอินฟราเรดออกมาแล้วก็วัดเป็นตัวเลขเป็นอุณหภูมิออกมา อันนี้คือแบบหลักๆมีกี่แบบ
สามค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์มีกี่แบบ เฮ้ย มีสองแบบใช่ไหมแบบแท่งแก้วกับแบบอินฟราเรดหลักๆแต่ว่ามีสามก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะมีแบบพิเศษเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบพิเศษคือในรายการอาหารถ้าใครๆได้ดู MasterChef เนี่ยเขาจะมีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดเนื้อด้วยว่าแบบต้องสุกประมาณขนาดนี้นะมันเรียกว่า thermocouple แต่อันนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยเห็นกันเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแต่ว่าหลักๆมีอยู่สองนะเด็กๆนะคือแบบแท่งแก้วกับแบบอินฟราเรดโอเคนะ โอเคนะโอเคนะนิสารัตน์เข้ามาใหม่ทันเปล่า นิสารัตน์ใช่ไหมเด็กบ้านพนใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะทีนี้เราไปกันต่อ อ่ะ ทีนี้เรื่องหลักๆที่เราจะต้องรู้กันวันนี้ก็คือหลักการใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่ถูกต้องที่สำคัญคือยังไงต้องปลอดภัยด้วย อ่ะครูมีคลิปวิดีโอมาให้ดู เดี๋ยวครูหยุดแชร์ก่อน เรามาดูคลิปวิดีโอกันเถอะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นข้อควรระวัง
ยังไงบ้างเทอร์มอมิเตอร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
สวัสดีครับน้องๆ
อ่ะ เด็กๆเห็นหน้านี้ไหม
เห็นค่ะ
อ่ะ ลองฟังเสียงนะว่ามันได้ยินเสียงเปล่า
เป็นยังไงบ้างครับ คุ้นหน้าผมกันหรือเปล่าเอ่ย
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเค อันนี้นะ ก็คือ การ์ตูนเนี่ยมันก็คือเทอร์โมมิเตอร์อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ การอ่านค่าเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็หลักการปฏิบัติ เดี๋ยวเราดูวิดีโอจบแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงอ่ะตั้งใจดูวิดีโอนะ 1 3
สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ คุ้นหน้าผมกันหรือเปล่าเอ่ย ว่าผมคือใคร ใช่แล้วครับ ผมคือเทอร์โมมิเตอร์ ตัวผมนั้นจะมีหน้าที่ในการวัดอุณหภูมิของอากาศครับ ซึ่งตัวผมจะมีลักษณะเป็นหลอดแก้วบาง ปิดหัวท้าย และจะมีกระเปาะที่บรรจุประหลอดอยู่ปลายด้านล่างด้วยครับ ส่วนในวันนี้นั้น ผมจะพาน้องๆมารู้จักวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ดีกว่าครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เราควรจับเทอร์โมมิเตอร์ค่อนไปทางปลายเทอร์โมมิเตอร์ ห้ามจับตรงกระเปาะเลยนะครับ จากนั้นหันตัวเลขเข้าหาตัวเพื่อให้อ่านค่าได้ง่าย เมื่อจะวัดสิ่งใดต้องให้ก้านของเทอร์โมมิเตอร์ตั้งในแนวดิ่งเสมอ ให้กระเปาะเทอร์โมมิเตอร์สัมผัสกับสิ่งที่จะวัดเท่านั้นครับ ให้อ่านค่าอุณหภูมิเมื่อระดับของเหลวขึ้นไปจนหยุดนิ่งแล้วครับ ขณะอ่านค่าอุณหภูมิต้องให้สายตาอยู่ระดับเดียวกับระดับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์ด้วยครับ
อ่ะทันไหม ดูทันไหม ดูทันไหม ดูทันไหมจ๊ะ จ๊ะดูทันไหม
ทันครับ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
อ่ะเมื่อกี้อ่ะเป็นเกี่ยวกับหลักการใช้เทอร์โมมิเตอร์ ตรงไหนที่เราเรียกว่ากระเปาะก็คือ เดี๋ยวนะแช่ไหมแช่ไหม
ตรงปลายตูดของเทอร์มอมิเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ มันจะมีกระเปาะอยู่นี่ ตรงนี้ ตรงสีดำๆเห็นเมาส์ครูไหมอ่ะ เราต้องห้ามจับตรงกระเปาะเด็ดขาด ก็คือให้จับที่ปลายด้านบน แล้วเวลาที่เราจะวัดอะไรใช่ไหม ก็ให้ตั้งในแนวดิ่ง แล้วก็จุ่มลงไปในของเหลวที่เราต้องการวัด ทีเนี้ยตอนที่เราจุ่มลงไปเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยมันจะยังไม่คงที่ใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเราใช้วัดน้ำร้อน อุณหภูมิมันก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆ เราต้องรอจนอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปที่จุดจุดหนึ่ง ก็คือจุดที่มันคงที่ แล้วเราก็ค่อยอ่าน ทีนี้ตอนที่เราอ่านเนี่ย เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ระดับสายตาของเราด้วย โอเคนะ ต่อไปเป็นข้อควรระวัง
เทอร์มอมิเตอร์กันไปแล้ว ถ้างั้นต่อมาเราไปดูข้อควรระวังในการใช้เทอร์มอมิเตอร์กันบ้างดีกว่าครับ เนื่องจากกระเปาะของเทอร์มอมิเตอร์บางและแตกง่าย เวลาใช้จึงควรระมัดระวังไม่ให้กระเปาะไปกระทบกับของแข็งๆแรงๆ ไม่ควรใช้เทอร์มอมิเตอร์ใช้วัดอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆในเวลาต่อเนื่องกัน เช่น วัดของที่ร้อนจัดแล้ว เปลี่ยนมาเป็นวัดของที่เย็นจัดทันที เพราะหลอดแก้วจะขยายตัวและหดตัวอย่างทันทีทันใดทำให้แตกหักได้ ไม่ควรนำเทอร์มอมิเตอร์คนสารต่างๆ
และที่สำคัญคือ เมื่อน้องๆใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้ว ก็ต้องทำความสะอาดเช็ดให้แห้งก่อนเก็บเข้ากล่องนะครับ ตอนนี้น้องๆ ก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้และข้อควรระวังในการใช้เทอร์โมมิเตอร์กันไปแล้วนะครับ ซึ่งการใช้เทอร์โมมิเตอร์อย่างถูกวิธี จะทำให้ได้ค่าอุณหภูมิที่ถูกต้องด้วยครับ
จบแล้วเป็นไงบ้าง กลับมาที่ของเรา โอเค เมื่อกี้ก็คือเป็นวิธีการอ่านค่าเทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหมตอนแรก แล้วก็ ข้อควรระวังก็คือเวลาที่เราวัดเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันไม่มีของจริงให้ดูเนาะก็ไม่ให้จับตรงกระเปาะก็คือบริเวณด้านล่างเพราะว่าส่วนกระเปาะของน้องเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันเรียกว่าอะไรมันเปราะแล้วมันก็แตกหักง่าย เวลาเราจับให้เราจับข้างบน แล้วก็ไม่ควรอย่างเช่นที่เราวัดอุณหภูมิของน้ำร้อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราเอาไปใส่น้ำเย็นเลย อันนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าจะทำให้เทอร์โมมิเตอร์แตกเพราะว่า อะไรเพราะว่าตอนที่เราวัดอุณหภูมิของน้ำร้อนใช่ไหมเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันจะขยายตัวพอเราไปวัดน้ำเย็นเนี่ยเทอร์โมมิเตอร์มันก็จะหดตัวอย่างรวดเร็วจะทำให้เทอร์โมมิเตอร์ของเราเสียหายได้ และที่สำคัญคือที่เขาเน้นย้ำท้ายคลิปนะที่โรงเรียน4คนที่อยู่ที่โรงเรียนฟังด้วยนะ4คนที่อยู่ที่โรงเรียน เวลาที่เราใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย ตีได้ยินเสียงครูปะ ตีได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
เจนนะทุกคนอย่าบอกนะว่าไม่มีเสียงแล้ว อ่ะตีได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะจารย์
เมื่อกี้ได้ยินปะเมื่อกี้
ได้ยินค่ะ
โอเคทีนี้ ข้อสำคัญท้ายคลิปใช่ไหมที่เขาบอกไว้ก็คือเวลาที่เราใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไง เวลาใช้เสร็จแล้ว
ทำความสะอาดค่ะ
ใช่ทำความสะอาดแล้วก็เก็บใส่กล่องสีเหลืองๆของน้องเขาเหมือนเดิมทีนี้มันไม่มีตัวแบบให้ดู ไม่เป็นไรเราสามารถนึกภาพออกได้ <laughs> เด็กๆเก่งนะทีนี้วันนี้เราก็เรียนเรื่องหลักการใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่ถูกต้องไปแล้วแล้วก็ข้อควรระวังไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ หน่วยที่ใช้ในการวัดระดับพลังงานว่ามันมีกี่หน่วยกันนะที่เราพูดถึงแล้วก็ มีความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยกับหน่วยด้วยแต่ก่อนที่เราจะจบคลาสกันเร็วมากเลยสอนเร็วมากมีเกมมาให้เล่นเหมือนเดิมเลย ขออนุญาตแชร์อันนี้หน่อย เป็นเกมง่ายๆนะจ๊ะเป็นเกมง่ายๆ นี่ครั้งที่แล้วเราก็เล่นป่ะ yes or no ใครเข้ามาใหม่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเช็คที่ห้องอ่ะเกม yes or no เดี๋ยวครูจะถามว่าใครคิดว่าถูกใครคิดว่าผิดอ่ะข้อแรกไปที่ข้อแรกนะ คำถามข้อที่1ถามว่าจากภาพแสดงวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของของเหลวได้ถูกต้องหรือไม่ใครคิดว่าถูกบ้าง
อาจารย์คะหนูไม่เห็นภาพอ๋อเห็นแล้วค่ะ ที่แรกภาพมันไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอ่ะใครคิดว่าถูกบ้าง
ครับ
หนูค่ะ
อ่า
ถูกค่ะ
โอเคคนที่อยู่ที่โรงเรียนใครคิดว่าถูกยกมือขึ้น เฮ้ยยกตามเพื่อนยกตามเพื่อนเราต้องคิดเองดิ เราอาจจะ เป็นหนึ่งคนที่ถูกได้นะอ่ะใครคิดว่าผิดใครคิดว่าผิด ใครคิดว่าผิด ใครคิดว่าผิดบ้าง ไม่มีเลยเหรออ่ะข้อแรกเราไปดูเฉลยกัน อ่ะ
แย่
ถูกต้องถูกต้องไหมเพราะว่าเวลาที่เราใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของของเหลวเนี่ยเราจะต้องตั้งเทอร์โมมิเตอร์ในแนวดิ่ง แล้วก็กระเปาะของน้องเขาเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย ก็คือตรงนี้ นี่ กระเปาะเนี่ยจะไม่ไปอยู่ที่ก้นแก้วนะเห็นไหมถ้าน้องกระเปาะไปชนก้นแก้วเมื่อไหร่น้องจะแตก หรือจะเอาไว้ข้างบนนี้ก็ไม่ได้ต้องเอาไว้ที่ตรงกลางของสสารที่เราต้องการวัดอ่ะข้อ1ถูกไปที่ข้อ2อ่ะ จากภาพ แสดงวิธีการอ่านค่าของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยได้ถูกต้องหรือไม่ อ่ะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะใจเย็นนะอ่ะเอาที่โรงเรียนก่อนที่โรงเรียนใครคิดว่าถูกยกมือ
ผิดค่ะผิด
ไม่มีเลยอ่ะใครคิดว่าผิดที่โรงเรียน ยกมือขึ้น อ่ะ3คนอ่ะทางบ้านใครคิดว่าถูกบ้าง ดนัยคิดว่าถูก
ไม่ครับ
เออสุกัญญา สุกัญญาคิดว่าถูก <laughs> คิดว่าถูกหรือผิดข้อนี้
ผิดค่ะ
เก่งมากจริงๆแล้วข้อ ตอบผิดนะเพราะว่าเวลาที่เราอ่านเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ระดับอะไรเราระดับอะไรเรา
ระดับสายตาค่ะ
เก่งมากมันจะต้องอยู่ที่ระดับสายตาอ่ะผ่านไปที่คำถามข้อที่2อ่ะมี5ข้อมี5ข้อนะจ๊ะอ่ะไปที่คำถามข้อที่3อ่ะเราสามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดสิ่งที่มีอุณหภูมิสูงและอุณหภูมิต่ำสลับกันได้ทันทีใครคิดว่าถูกบ้าง มีคนที่โรงเรียนตูนใช่ไหม สุกัญญา เอ้ย กุลธิดากับเฟิร์นบอกว่าถูก ใครคิดว่าผิด
หนูค่ะ
หนู
ผมครับครับ
หนูค่ะ
ผมครับ
อ่ะ จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยนะ มันต้องตอบว่า เพราะว่า ไปแล้ว <laughs> เขาไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไร เขาบอกว่า
ติดต่อ
ถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ยใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดน้ำร้อน แล้วเอามาวัดพอขึ้นจากน้ำร้อนเนี่ยไอ้ประหลอดของเราเนี่ยน้องยังร้อนอยู่เลย เอาไปจุ่มในน้ำเย็นใช่ไหม มันไม่ได้เพราะว่าประหลอดอ่ะมันจะหดแล้วก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว จะทำให้ประหลอดของเราเนี่ย เสียหายได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะ โอเคนะ โอเคนะ พร้อมไปข้อต่อไปหรือยังเหลือแค่2ข้อนะ
พร้อมครับ
พร้อมครับไปครับ ข้อที่4ถามว่าในขณะที่วัดอุณหภูมิจะต้องไม่ให้กระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสัมผัสที่ด้านใดด้านหนึ่งของภาชนะหรือก้นภาชนะอ่ะคิดว่าถูกหรือผิด ใครคิดว่าถูก
ผมครับ
เอ้ยใครคิดว่าผิดไหม
หนู
ถูกครับ
โอเค ข้อนี้ต้องตอบว่าถูกใช่ไหม เพราะว่าถ้ากระเปาะจำไว้เลยนะ กระเปาะคือส่วนที่บอบบางที่สุด เวลาน้องไปโดนกับก้นแก้วก้นภาชนะอย่างเงี้ย จะทำให้น้องแตกได้ ข้อที่4ต่อไปข้อสุดท้ายนะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ คำถามข้อที่5เมื่อต้องการอ่านค่าอุณหภูมิ สามารถดึงเอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยออกมาอ่านได้เลย ไม่จำเป็นต้องให้สัมผัสสิ่งที่ต้องการวัดอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลา ใครคิดว่าถูกบ้าง
ผมครับ
หนูค่ะ
ดนัยคิดว่าถูก ตีคิดว่าถูก
ผมครับ
เฮ้ย ใครคิดว่าผิดบ้าง เฮ้ย มีคนตอบ มีคนตอบ จริงๆแล้วข้อเนี้ยต้องตอบว่าผิดถูกต้องไหม เฮ้ย อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นว่ามีแก้วน้ำอยู่ แก้วน้ำร้อนอยู่ใช่ไหม แล้วเราต้องการจะวัดแก้วน้ำร้อนเนี่ย เราไปใส่ปุ๊บเอาออกเลยอย่างเงี้ย มันจะได้ไหม มันไม่ได้นะทุกคน มันไม่ได้ มันต้องเอาใส่ไว้ที่ไอสิ่งที่เราต้องการจะวัดเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วรอจนอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปคงที่แล้ว เราถึงจะอ่านค่ามันได้ เพราะฉะนั้น ข้อนี้มันบอกว่าไม่จำเป็นต้อง ให้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสัมผัสกับสิ่งที่ต้องการวัดอยู่ตลอดเวลาก็เลยผิดจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นนั่นเอง
ครับ
เฮ้ยจบแล้วครั้งหน้าเราค่อยขึ้นกันนะ ครั้งหน้าจะมีคำนวณด้วยนะ เตรียมตัว
คำนวณอะไร
มาให้ดีนะคำนวณเกี่ยวกับอุณหภูมิเราจะมาแบบแปลงหน่วยกันแบบสับนู่นสับนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ไม่ยากไม่ยากหรือเปล่าไม่ยากจริง
ครูอย่าหรือเปล่าสิครับ
คณิตศาสตร์เลยค่ะ อาจารย์
ไม่เหมือนไม่เหมือนของเราแบบพลิกแพลงไงพลิกแพลง